สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมาในสีสันสดใสสวยๆค่ะคุณลูกค้าขาสีส้มค่ะคุณลูกค้าขาสีส้มออกโอรสนิดๆแต่เป็นส้มที่สดใสนะคะคุณลูกค้าขาขับผิวได้สวยมากๆทำไมหญิงถึงกล้าพูดอย่างนั้น เพราะว่าหญิงเป็นคนผิวคล้ำคุณลูกค้า พอหญิงผิวคล้ำปั๊บหญิงก็กังวลนะคะว่าถ้าใส่สีนี้ตัวนี้เข้าไปจะโชว์คุณลูกค้าได้สวยไหม แต่เปล่าเลยค่ะ present ได้สวยค่ะคุณลูกค้าขาทำให้ผิวหญิงสว่างขึ้นค่ะคุณลูกค้าขายิ่งคนไหนผิวขาวๆนะคะ ยิ่งสวยสง่าค่ะคุณลูกค้าขาเด่นมาแต่ไกล งานรุ่นนี้นะคะ หญิงจะบอกว่าหญิงได้มาของอิงกับออยค่ะคุณลูกค้าขาอิงกับออยสวยๆอย่างนี้คุณลูกค้าดูสิคะเป็นงานปักอ่าโทษทีค่ะ เป็นงานลูกไม้นะคะคุณลูกค้าขาที่ชัดๆดอกใหญ่ๆนี่ค่ะคุณลูกค้าขาแม้กระทั่งช่วงแขนนะคะ คุณลูกค้าก็จะเห็นเป็นดอกไม้เป็นดอกๆเลยค่ะเป็นดอกๆต่อดอกต่อชิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสวยๆชัดๆทั้งตัวเลยคุณลูกค้าขาในส่วนนี้นะคะจะเป็นกระดุมผ่าหน้าที่เราแกะได้จริงๆค่ะคุณลูกค้าขาใส่สะดวกใส่อย่างนี้ถอดอย่างนี้ง่ายๆสบายๆไม่ว่าคุณลูกค้าจะคนอ้วนๆอาจจะกังวลว่าใส่ยากแต่ไม่เลยนะคะ แล้วก็ใส่แล้วสบายกับคุณลูกค้าขาเพราะว่าเสื้อข้างในนะคะคุณลูกค้าขาเป็นซับในเนื้อผ้าเป็นลินินค่ะคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีมากนะคะคุณลูกค้าขาดูสิคะนี่ค่ะเก็บทรงให้เรานะคะ ช่วงนี้ก็จะเล็กเข้าไป จะช่วยให้เราดูมีส่วนมีทรงมีหน้าอกค่ะคุณลูกค้า อิงกับออยรุ่นนี้ หญิงขายในราคาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีเคอรี่ หนึ่งถึงสอง วันถึงมือคุณลูกค้าเลยค่ะคุณลูกค้าขายังไงนะคะ รีบโทรมาหาหญิง โทรมาสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดมาเลยนะคะ หญิงรอรับซื้อกับคุณลูกค้าอยู่คุณลูกค้าขายังไงนะคะ คลิปหน้าหญิงจะเอาเสื้อสวยๆของอิงกับออยมาให้คุณลูกค้าชมอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ